สวัสดีครับ มาพบกับ Phuket card กันอีกแล้ว จากคลิปเล่าเรื่องที่แล้วเล่ามาเราก็พาไป plane นู้น plane นี้มากมาย แต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ต้องมี plane หลักใช่ไหมคลิปนี้เราจะไปที่ Ravnica Ravnica เนี่ยถ้าเทียบกับเมืองไทยก็กรุงเทพอะครับภูมิทัศน์ของ Ravnica นี้ก็จะเป็นเมืองครอบโลก คือทุกสิ่งทุกอย่างมีเมืองอยู่หมดเลยครับ ไม่มีช่องว่างครับ Land Mountain ก็จะเป็นเมืองที่คุกรุ่นไปด้วยไอร้อน Land Swamp ก็จะเป็นข้างใต้เมืองแบบที่ลึกๆเลย แต่ไม่เห็นพื้นดินนะ อีกข้างล่างยังมีเมืองต่อไปอีก Forest ก็จะเป็นเมืองที่มีต้นไม้เยอะๆ มากมาย มีต้นไม้ปลูกอยู่ Island ก็จะเป็นเมืองที่ระหว่างสายน้ำมีน้ำตกไหลผ่าน ก็คือทุกที่มีเมืองครับ มองไปทางไหนก็เมืองทั้งนั้น เผ่าพันธุ์ใน Ravnica เนี่ยจะมีมากมาย มีทุกสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์แบบหายากๆก็มีสายพันธุ์แบบเห็นเกลื่อนกลาดทั่วไปเงี้ยก็มีเป็นกอบลินสฟิงค์ซอมบี้อะไรมีหมดครับ แต่ว่าเมืองเนี้ยมันจะแบ่งเป็น สิบ กิลด์ซึ่ง สิบ กิลด์นี้ก็จะแบ่งกันทำหน้าที่ต่างๆใน Ravnica แต่ถึงจะอยู่ในเมืองเดียวกันแต่ สิบ กิลด์นี้ไม่ไม่ได้เป็นมิตรกันเท่าไหร่ครับ ก็คือแห่ๆแบ่งๆฮึ่มๆกันเหมือนกับพรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งแต่ละกิลด์ก็จะมีอำนาจหน้าที่ไม่เหมือนกัน กิลด์ที่หนึ่ง Azorius ฟ้าขาว กิลด์เนี้ยก็จะทำหน้าที่เป็นตุลาการใน Ravnica กิลด์นี้เป็นกิลด์ที่มีอำนาจติดหนึ่งในสามของอำนาจสูงสุดนะครับ ก็คือถึงจะมี สิบ กิลด์อะแต่ละกิลด์ไม่ได้มีอำนาจเท่ากันนะฮะ ก็คือจะมีกิลด์นี้ใหญ่หน่อย กิลด์นี้เล็กอะไรประมาณนี้ แต่ Azorius นี่คือหนึ่งในสามขั้วอำนาจครับ กิลด์นี้ปกครองด้วยสฟิงค์สฟิงค์ชื่ออิสเพเรียทำหน้าที่เป็นตุลาการใหญ่ตัดสินความผิดถูกของคดีความใน Ravnica จริงๆอ่ะมันจะมี ซี อี โอ ด้วย คือไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบผู้ปกครองกิลด์อะครับ ประมาณผู้ก่อตั้ง หรือว่าเป็นผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดก็คล้ายๆหัวหน้าพรรคแต่ว่า ซี อี โอ เนี่ยจะเป็นเหมือนเอ่อเลขานุการนะครับ สมมติกิลด์เนี้ยมีสฟิงค์เป็นใหญ่ใช่ไหมกิลด์เนี้ยมี demon ก็คือจะให้สฟิงค์มาคุยกับ demon มันก็ไม่ใช่อ่ะคุณมันใหญ่ทั้งคู่อ่ะมันก็จะมี ซี อี โอ อยู่ ซึ่ง ซี อี โอ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมนุษย์นะฮะ หรือว่าจะเป็นพวกที่เอ่อคุยกันได้ เช่นเอลฟ์กึ่งมนุษย์อะไรประมาณนี้ โอเค เราไปต่อกันโบรอสโบรอสอยู่ในสีขาวแดงนะฮะ คือยุติธรรมและเลือดร้อนรุนแรงโบรอสเอ่อทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นตำรวจของ Ravnica ก็คือจับกุมปราบปราม แล้วก็เอ่อประมาณเป็นศัตรูกับความชั่วร้ายทั้งมวลที่เขาคิดว่าเป็นความชั่วร้ายนะ ก็คือมันก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป แต่ว่าถ้าโบรอสเห็นว่าไอเนี่ยมันผิดเอ่อคุณก็ต้องถูกปราบอะไรประมาณนี้ มีหัวหน้ากิลด์เป็นนางฟ้าครับชื่อออเรเรีย กิลด์นี้ชื่อเต็มก็คือเอ่อกองพันแห่งโบรอสโบรอส Legion ก็จะมีประการชื่อสันโฮมพระเอกภาคแรก ซึ่งเป็นภาคก่อนหน้านี้นะ คือ Ravnica เนี่ยต้องบอกว่ามันเคยมาเป็นเรื่องสั้น แต่ว่าอันนี้คือเขาเอามา modify ใหม่ให้มันเป็น plane หลัก เพราะว่า plane มันคงน่าสนใจ พระเอกภาคแรกอยู่กิลด์นี้ครับ ชื่ออากัตคอร์สเป็นตำรวจแก่ๆ แบบปลดเกษียณแล้วดำๆ หัวโล้นๆหน่อย คือพระเอกซีรีส์หนังฝรั่งเลยครับ โอเค กิลด์ต่อไป เขียวดำโกกรีโกกรีก็ขึ้นชื่อด้วยเขียวดำก็คือชีวิตความตาย หัวหน้ากิลจะเป็นกอร์กอนสามตัวชื่อ Sister of Stone Death แต่ตอนหลังก็เออได้ได้ตายลงนะฮะ แล้วก็มีหัวหน้ากิลคนใหม่ขึ้นมา ชื่อราสกาเธอก็เป็นกอร์กอนเหมือนกัน กิลนี้มีหน้าที่ก็คือทำอาหารป้อนคนใน Ravnica ครับ ใช้ซอมบี้ทำฟาร์มอะคุณ ก็คือซอมบี้แม่งไม่เหนื่อยอยู่แล้วอะคือมึงก็ไถนากันทั้งวันนะแล้วก็ตายตายกันเป็นปุ๋ย ก็ได้ปุ๋ยทำข้าวอีกอะไรประมาณนี้ ก็เป็นกิลที่เกี่ยวกับการเลี้ยงชีพแล้วก็ชีวิตความตาย ต่อไปซิมิกซิมิกนี้ภาคแรกเป็นแพทย์นะครับซิมิกนี้สังกัดเขียวฟ้า จะทำเรื่องเกี่ยวกับการปรุงยาเงี้ย แต่ตอนหลังอ่ะตอนภาคล่าสุดอ่ะซิมิกเริ่มมาเกี่ยวกับพวก biology แล้วก็คือพวกตัดต่อพันธุกรรมเออกิลเนี้ยจะมันมีจุดเด่นตรงที่ไอ้ type ของมันเนี่ยส่วนใหญ่ของมันก็จะเป็น สองสาม type ใช่ไหม Human Soldier อะไรพวกเนี้ยมีเผ่ากับอาชีพ แต่พอคุณเข้ากิลเนี้ยแม่งจะมี type มาเป็นพืชเลยครับยาว เช่น Human Octopus Shark อะไรพวกนี้คือสมมติคุณแขนขาดมาโอ้เจ็บ มาให้กิวนี้รักษากิวนี้บอกได้เดี๋ยวผมจะทำแขนให้ใหม่ แล้วกิวนี้ก็ติดแขนปูไป โอ้ย มีแขนเป็นปูแล้ว ก็คือจะกลายเป็น Human Soldier Crab อะไรประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับการรักษาครับ แล้วก็เป็นพวกเอ่อดัดแปลงพันธุกรรมอะไรประมาณนี้แหละกูรู กูรูเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันมันมีหน้าที่อะไรใน Ravnica ครับ คือมันเหมือนพวกเด็กแว้นเด็กสกอยอะคุณ ก็คือตีเมืองปวดเมืองไปวันยึดพื้นที่อ่ะคือกูไม่มีสมองอ่ะหัวหัวหน้ากิลชื่อบาโบจิมอสเป็นไซคลอปครับ แต่หัวหน้ากิลนี้มันมีขึ้นมีลงนะคุณก็คือกิลเนี้ยมันสกอยแว้นนะครับโกลาหลมากๆ คือวันไหนใครอยากจะท้าดวล กับหัวหน้ากิวอ่ะก็ท้าได้ครับ ก็คือถ้ามึงซัดกูลงได้มึงก็เอาตำแหน่งหัวหน้ากิวไปเลย เป็นกิวที่วันๆไม่ทำเหี้ยอะไร ยกพวกตีกันอย่างเดียว แล้วก็ยึดอำนาจยึดเขตปกครองไปเรื่อยๆเอ่อ ไม่ไม่ไม่ได้มีอำนาจมากเหมือนเหมือนกับเด็กสกอยข้างทางอย่าไปสบตามันละกัน ต่อไปขาวเขียวเซเลเนียกิวนี้เหมือนกับเออศาสนาครับ เธอถ้าถ้าโลกภายนอกมันวุ่นวายก็สามารถมาเข้ากิวนี้ได้ ก็คือหัวหน้าก็จะเป็น dryad สามตัวที่ร้องผสานเสียงกันให้เกิดท่วงทำนองแห่งมานา ก็คือคุณเข้ามาในกิวนี้แล้วก็จะสุขสงบร่มเย็น กิวนี้เน้นการผสานมานาเพื่อทำงานกันเป็นทีมครับ หน้าที่หลักๆก็คือศูนย์รวมจิตใจครับศูนย์รวมจิตใจศาสนาแล้วก็สามัคคีกลมเกลียวอะไรพวกนี้กัน ในเมื่อมีความดีงามศาสนาแล้วเราก็ต้องมีความชั่วร้ายรุนแรง มันก็ไม่เชิงชั่วร้ายหรอกแต่ว่ามันก็คืออีกด้านหนึ่งแร็กดอสแร็กดอสสังกัดดำแดงครับไม่เกี่ยวอะไรกับกิวเมื่อกี้เลยแบบเป็นขั้วตรงข้ามอะครับอาจจะตรงข้ามกับขาวฟ้าด้วย ก็คือกิวเนี้ยมีหัวหน้าตัวหนึ่งชื่อแร็กดอสเป็นอสูรครับเอ่อต้องชี้แจงว่ามันจะมีแค่บางกิวเท่านั้นที่หัวหน้าผู้ก่อตั้งกิลพันปีที่แล้วยังเป็นหัวหน้าอยู่จวบจนบัดนี้ ซึ่งก็มีกิลนี้แหละหนึ่งในนั้นน่าจะมีสักสองกิลอะที่ที่เป็นคือ ปกครองยาวตั้งแต่เริ่มต้นจนบัดนี้ก็คืออีแลกดอนนี่แหละแลกดอนเป็นอสูรครับอสูรจากนรกเลยกิลด์นี้แรกๆอ่ะเขาบอกว่าทำเหมืองกับรับผิดชอบ entertain ก็คือเหล้ายาปลาปิ้งการพนันอบายมุขอะไรทั้งหลายอ่ะก็ entertain อยาก entertain มาเข้ากิลด์นี้ครับรับรองลอยกันทั้งหมดอ่ะภาคล่าสุดเนี่ยแลกดอสจะเน้น entertain และก็คือส่วนใหญ่ creature เขาจะเป็นพวกตัวตลกเนี่ยคือเข้ามานี้ entertain กันแน่นอนแต่ว่าจะ entertain แบบรูปแปลกๆเช่นเอาคุณไปผ่าสมองเล่นให้ entertain อะไรประมาณนี้มันก็จะจิตๆหน่อยครับก็เป็นกิลด์ที่ใช้ความรุนแรงเพื่อสร้างความสนุกไม่แน่ใจว่าหน้าที่เดิมอาจจะเป็นพวกเหมืองขุดเหมืองหรือว่าถ่านหินอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าล่าสุดก็คือเป็นกิลด์เพื่อ entertain อย่างเดียวคือกฎเกิดไม่สนนะก็ทำให้เกิดปัญหากับกิลด์อาซอเลียสกับโบรอสกันอยู่เนืองๆก็คอมเมนต์กันนะคุณไม่ถูกกันสีมันก็ตรงข้ามกันสุดขั้วอยู่แล้วนะโอเคเราเจอเรื่องสนุกสนานกันมากแล้วเรามาเข้าสู่เรื่องเอ่อความรู้กันบ้างขอแนะนำอีกกิลด์หนึ่งซึ่งหัวหน้ากิลด์ก็เป็นคนที่ก่อตั้งกิลด์มาแต่แรกเหมือนเหมือนกับแลกดอสเมื่อกี้ครับชื่อนิมิเซตนิมิเซตก่อตั้งกิลด์อิซัตก็คือมันก็เอาชื่อตัวเองมาเป็นชื่อกิลด์แหละแต่ว่าแผลงๆหน่อยเอ่อกิลด์นี้สังกัดฟ้าแดงครับรับผิดชอบเรื่องประปาและไฟฟ้าใน Ravnica แต่จริงๆอ่ะมันเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอะครับคือกิลด์เนี้ยมันทดลองแม่งทุกอย่างอะทดลองอะไรก็ได้ที่มันอยากรู้ก็คือมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปแต่มันก็ไม่ได้ชั่วคือมันอยากรู้อะไรกูก็จะทดลองอย่างนั้นนะนิมิเซตอะในสมัยก่อนสมัยอดีตเลยนะมันได้ทำการทดลองอย่างหนึ่งที่ทำให้มังกรหายไปหมดเลยจาก Ravnica คือมังกรที่มีสติปัญญานะเหลือแม่งคนเดียวคือทำอะไรไม่รู้เขาไม่บอกแต่ว่านั่นแหละนิมิเซตก็เลยกลายเป็นมังกรที่มีสติปัญญาอยู่ตัวเดียวใน Ravnica เท่านั้นครับที่เหลือก็เป็นมังกรโง่ๆต่อไปก็จะเป็นกิลด์ที่อ่าเรียกว่าเป็นพ่อค้าละกันมีมีซื้อมีขายมีขาวมีดำเราขอต้อนรับสู่ออสซอฟกิลด์นี้ก็คือขาวดำครับสังกัดขาวดำมีหัวหน้าเป็นสมาพันธ์ผีชื่อ Ghost Council of Orzhova อันนี้คือไม่ไม่ได้มีคนเดียวครับกิลด์นี้ก็ไอไอ Ghost Council เนี่ยมันก็คือหนึ่งในสามกิลด์ที่มีสมาชิกตั้งต้นมาตั้งแต่แรกก็คือเป็นสภาผีพวกผีมันไม่ตายฮะแม่งอยู่มายาวเลยแล้วก็มีมีแต่เพิ่มเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆกิลด์นี้ส่วนใหญ่ก็จะทำเกี่ยวกับพ่อค้าครับซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินเงินทองทองครับการลงทุนรวมทั้งประกันชีวิตคุณตายหาไปแล้วคุณสามารถเป็นวิญญาณกลับมาแก้แค้นคนฆ่าคุณได้ด้วยนะสนใจไหมครับคุณถ้าสนใจ เซ็นชื่อสมาชิก donate เอ่อก็ก็เป็นกิลด์เกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าอะไรพวกนี้แล้วก็ เหมือนจะเป็นลัทธิไกลๆด้วยนะโอเค เราก็มาถึงกิลด์ที่สิบกิลด์สุดท้ายชื่อกิลด์ดีเมียกิลด์กิลด์นี้เป็นบอสใหญ่ในในเนื้อเรื่องภาคที่แล้วอะครับดีดีเมียมีชื่อเต็มว่าดีเมียเฮาส์กิลด์นี้การคงอยู่ไม่ค่อยแน่นอนไม่มีใครรู้ว่ากิลด์นี้สร้างขึ้นมาทำไมกิลด์นี้ทำเกี่ยวกับสายลับการสืบเสาะหรือว่าการล้วงความลับจากกิลด์ต่างๆเข้ามาในกิลด์ตัวเองในในภาคแรกอะครับกิลด์นี้ไม่มีนะครับเหมือนกับเป็นนิทานเมืองดีดีเมียเนี่ยมันจะทำการล้างสมองสมาชิกในกิลด์ครับแล้วก็ปล่อยให้ไปใช้ชีวิตในกิลด์อื่นเช่นผมอยู่ในเอ่อซิมิงเนี่ยเป็นแพทย์เนี้ยแต่จริงๆผมเป็นดีเมียก็คือในในตอนเช้าผมก็จะล้างสมองตัวเองให้ลืมว่าตัวเองเป็นดีเมียแล้วไปใช้ชีวิตเป็นแพทย์รักษานู่นรักษานี่เพื่อเอาความลับพอกลับบ้านตอนเย็นมนมนสะกดของตัวเองจะคลายครับหุยจริงๆผมเป็นดีเมียแล้วก็ส่งข่าวไปให้หัวหน้ากิลด์ซึ่งก็จะทำการรวบรวมข่าวสารแล้วก็ส่ง spy เข้าไปในทุกๆกิลด์ว่ากันว่ากิลด์นี้มีตัวตนเพื่อที่จะทำลายกิลด์ทั้งหมดใน Ravnica เป็นกิลด์ตัวร้ายในภาคแรกครับแต่ภาคล่าสุดเนี่ยคือเหมือนจะลดความดุร้ายลงแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยตัวเหมือนเดิมก็คือวิธีการก็เหมือนเดิมคือไม่มีสำนักงานกิลด์ครับกิลด์อยู่ไหนก็ไม่รู้หัวหน้าคือลาซาฟครับเป็น shapeshifter คือภาคแรกเป็นแวมไพร์แต่ว่าโดนพระเอกปราบไปภาคภาคนี้เป็นลาซาฟลาซาฟนี้ก็คือไม่มีใครเคยเห็นหน้าครับเป็นเป็น shapeshifter ที่ปิดบังใบหน้าตัวเองอยู่ตลอดเวลาในตอนจบของภาคล่าสุดเนี่ยตอนมาร่วมประชุมมันยังไม่เปิดหน้าเลยนะคุณมันแปลงเป็นใครมาก็ไม่รู้อะก็เกี่ยวกับความลับดำมืดธุรกิจการซื้อขายแบบลับๆสิ่งผิดกฎหมายต่างๆโอเควันนี้เราแนะนำเกี่ยวกับพวกกิลด์ต่างๆไปเยอะแยะมากมายเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะนำคุณเข้าสู่ในเรื่องของ Ravnica ก่อนที่เป็นปฐมบทเพราะว่าคือพอเปิดภาคใหม่อ่ะเขาก็ระบุชัดเจนเลยว่าเออที่เนี่ยคือ plane หลักและเจสก็อยู่ที่ plane นี้ครับก็คือเช่าบ้านอยู่ที่กิลด์อาร์ซอเรียนไม่อาจจะไม่ได้เช่าบ้านอ่ะแต่ว่าทำงานอยู่ที่นี่แหละก็คือประมาณถูกโลกกับกิลด์นี้โอเคสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารของ Phuket card อีกต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ